อะไรลูกจะเหยียบทรายครั้งแรกแล้ว
มาเลย เอ้ยเฮ้ยเป็นไงเป็นไง
ปากรอยเท้าแล้ว
เป็นไง
โอ้จิกลงไปเลยเหรอลูก โอ้โห
จิกเลยเหรอลูก
โอ้โห
เอ้ยโดนน้ำด้วยโดนน้ำด้วย
เย็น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 
โอ้ยป้าตูดเปียก ป้าตูดเปียก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยัง
โอ้ยยกมือสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุจ้าสวัสดีครับ
จ้า
ฮัลโหล ฮัลโหลมามี
ฮัลโหล
ฮัลโหลพร้อมพร้อมวันนี้อาจจะแปลกหูแปลกตานิดนึงเนื่องจากว่าวันนี้เราไม่ได้อยู่บ้าน
แล้วเราอยู่ไหน
เราพาพร้อมมาทะเลเป็นครั้งแรกเล
เย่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 
ย อยู่ที่หัวหินกันนะครับนี่อยู่ในห้องพักซึ่งมาถึงแล้วสัก2 ชั่วโมง ใช้คำว่าแค่2 ชั่วโมงเท่านั้นห้องก็รกได้ขนาดนี้เลยทีเดียวเชียวเดี๋ยวให้ดูนะฮะนี่ยังไม่ได้ออกไปทะเลกันเลยเนื่องจากว่าแดดร้อนนะเดี๋ยวรอตอนเย็นๆนะครับเดี๋ยวพาไปทะเลนะไหนพาไปดูข้างนอกซิว่าในห้องเรานะมีพูลวิลล่าเพราะว่าช่วงเนี้ยมันก็ต้องไม่เจอคนหรือว่าเจอคนให้น้อยที่สุดเชิญครับ
ใช่เราเย็นเย็น ใช่ เย่เย่เย่ซึ่งยังไม่ได้เล่นน้ำหรอกนะเพราะว่าแดดร้อนมาก
โอ้นี่ฮะสระว่ายน้ำของพร้อม วาบ ใหญ่ๆเลย โอเคในทริปนี้ก็เดี๋ยวพามาดูว่าการมาทะเลครั้งแรกของพร้อมนะฮะเขาจะชอบอะไรไม่ชอบอะไรบ้างซึ่งนี่ก็ยังไม่รู้นะแต่เท่าที่เห็นก็คือน่าจะชอบเดินทาง
ชอบมากหาว
หาวเหรอ
อืม
แดดมันยังร้อนอยู่ครับเดี๋ยวจะพาไปที่ชายหาดนะครับรับลมทะเลแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องป้องกันให้ดีไม่อยากให้เขาโดนลมแรงนะฮะแล้วก็สระว่ายน้ำนี้เดี๋ยวเราจะว่ายกันช่วงเย็นนะให้เขาพักผ่อนก่อนโอเคไหมลูก
happy ครับ
อันนี้อะไรครับเนี่ยเก้าอี้ผู้กำกับ หนังเหรอหรือยังไง
ให้มานั่งชิวๆริมเลไงริม้เล
โอ อีแม่ของพร้อมมากลืมเล่าให้ฟังว่าการมาครั้งนี้ของเราคือเรามากันก็มีผมมีพลอยมีคุณลูกพร้อมเองนะครับมีแจนแจนแล้วก็พี่เลี้ยงก็คือเอาจริงๆก็คือ5
อืม
คนโอ้
ว้าว
5 คนบอกป๊าป๊าอย่าพูดเยอะ
<laughs>
5 คนเนี่ยการมาคือเรามารถ SUV 1 คัน
อืม
และรถตู้อีก1 คัน
เออ
<laughs> คือรถตู้เนี่ยมีพี่แจนนั่งมาคนเดียวแล้วก็มี
ของ
กบขับรถมาให้นะครับของพร้อมทั้งรถเลย
ทั้งรถเลยสรรพสิ่งมากมาย
เนี่ยเป็นไงการมาทะเลครั้งแรกคืออีพ่ออีแม่ก็จะเห่อๆหน่อยไม่รู้ว่าจะต้องมีอะไรไม่มีอะไรบ้างก็เอามาเหลือดีกว่าขาดเนาะ
เออ
<laughs> โถ ก่อนจะไปชายหาด
เติมพลังครับ
เดินทางสู่ทะเล
อันไกลโพ้น
<laughs>
ตื่นเต้นกว่าลูกก็คือแม่นี่แหละจ้ะ
ดูชุดอีแม่ก่อน
มัสซีดาวบอลมัสซีนาวบอล
และนี่ชุดลูก
พร้อมกับใครเพื่อนเล
โอ้โห
ย โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย ไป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 ทะเลกันไปทะเลกัน
ถอดถุงเท้าไหม
นี่เป็นการมาทะเลครั้งแรกของน้องพร้อมนะครับ ทะเลอยู่ด้านหน้าแล้ว นี่บรรยากาศ private มากๆสงบส่วนตัวนี่พี่เอเขาว่างนะพี่เอก็จะมาคนเดียวเอเอจะทิ้งพร้อมแล้วนะ
เอ๋จะมาคนเดียว เอ๋จะมาถ่ายรูป
ทริปนี้ก็ดีอยู่ที่ว่าเราสามารถควบคุมได้นะครับเพราะว่านี่เงียบโคตร เหมือนเป็นทะเลส่วนตัวเหมือนอยู่โรงแรมส่วนตัวเลยนะฮะหน้าทะเลแล้ว นี่โอ้โห สวยไหมจ๊ะสวยไหมจ๊ะพร้อมครับเป็นไงครับ โอ้โห เอ้ยฮัลโหล
<laughs>
เฮ้ยเล่นน้ำลายเลยเหรอไปนี่ครับทะเลอยู่ข้างหน้าเราไปเหยียบทรายกันดีกว่าเอ้ยยังไงลูกยังไงลูก
พร้อมไม่พร้อมพร้อมไม่พร้อม
ยังไงครับลูก
เอ๊ะดูสิดูวิวสิคะ
เออเหรอ ง่วงเหรอ
เริ่มง่วงเริ่มง่วง
หนูง่วงเหรอ มาดูกันมาดูทะเลกัน นี่ โอ้โหไม่ได้มาทะเลนานมากเหมือนกันนะครับเพราะว่าด้วยวิกฤตการณ์โควิดนะฮะทำให้เราเดินทางไปไหนไม่ได้เลยนี่ก็ได้มากันสักทีนะ เอาขอเหยียบทรายหน่อย นี่ฮะกันเหยียบทรายแล้ว วับวับ
มาเลยลูกจะเหยียบทรายครั้งแรกแล้ว
มาเลย เอ้ยยังไงครับยังไงครับ
ตึ้ม
เอ้ยเฮ้ยเป็นไงเป็นไง
ปากรอยเท้าแล้ว
เป็นไง
โอ้จิกลงไปเลยเหรอลูกโอ้โห
จิกเลยเหรอลูก
โอ้โห
เป็นไงเป็นไงอีแม่อีลูก
เป็นไงครับ ตื่นเต้นไหมลูก
เออ โอ้มาทะเลมาทะเลกับมาม่านะ เอ้ยโดนน้ำด้วยโดนน้ำด้วย
เย็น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 
โอ้ยป้าตูดเปียก ป้าตูดเปียก เออ แม่น่าจะ happy มากกว่าลูกแหละ
เฮ้ย เฮ้ย
ใช่ไหมลูก
ไงลูก งงครับแปลกๆครับ
แปลกๆครับ
ที่นี่ที่ไหนครับ happy happy วู้
ไป ยังไงลูก อุ้มไหวไหมให้อุ้มให้ไหมหรือยังไงเอาอะไรบอกเนาะ
ไปเดินรับลม นะครับ
ชุดเนี่ย เข้ากับทะเลเลย
ใช่
แต่อารมณ์ทะเลเหมือนง่วง
<laughs> ง่ว ง่วงแล้วครับ จริงๆเป็นเวลานอนของพร้อม มาแล้ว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  เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
<laughs> บรรยากาศดีอากาศสดชื่นนะครับแต่ก็ยังต้องระมัดระวังกันไว้ก่อนดูแลตัวเองกันนะฮะทุกคนนะ โอ้อุ้ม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  อยู่ได้ไม่นานนักเนื่องจากว่าร้อนกลัวลูกร้อนแหละเอาจริง ไปเดี๋ยวให้ลูกไปล้างเท้าก่อน ได้เจอสิ่งแปลกใหม่นะลูกนะ
ดูดิดูดิ
เป็นไง
ดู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 
ว้าวมีม้าด้วยนะ
กับนี่กับนั่น ว้าว
มีม้าด้วย
นี่ก็มา
อะไรอ่ะ
มาไม่
อ๋อ
พร้อมบอกพร้อมร้อนแล้วครับ
ความร้อน
พร้อมอยากเข้าแอร์เย็นๆแล้วครับ
พร้อมร้อนครับป๊าป๊าก็ร้อนวิธีการมาทะเลคือทริปนี้เรามากันประมาณอาทิตย์หนึ่ง ซึ่งอันนี้ให้เขาได้ลองมาแบบ surf ก่อนดูว่า feel ไหนซึ่งนี่มันยังไม่ได้เย็นมากนะครับมันก็เลยค่อนข้างจะร้อนนิดนึงให้เอาขาแตะ ขาทรายแตะทะเลไปละ
ใช่
เราจะทยอยออกมาเป็นคลิปเล็กคลิปน้อยแบบนี้แล้วกันน่าจะมีความประทับใจอะไรเยอะขึ้นเพราะว่าถ้างั้นเดี๋ยวเราเอาคลิปแยกการเล่นน้ำของเขาในสระน้ำแยกไปเลยดีไหม
แยกไปเลยแยกไปเลยได้ครับ
นะก็ ต้องดูแลตัวเองกันด้วยในช่วงนี้นะครับ สู้นะจ๊ะ
สู้ๆค่ะ
แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับพาพร้อมเล่นน้ำบ้างดีกว่า
โอเคค่ะบายค่ะ